สวัสดีครับทุกคนและนี่ก็คือการเคลียร์เกม Genshin Impact ในรอบหลายเดือนนะผม และนี่ก็คือวันแรกซึ่ง map ใหม่ หนองคายก็ยังไม่ได้ไปเปิดนะ ซึ่งที่ผมจะเคลียร์ก็จะมีเปิดแผนที่กับ quest ทั้งหลาย รวมถึง quest ตำนานนี้ด้วยจะเคลียร์ให้หมดทุกคนเลยนะ มาดูกันว่าผมจะเคลียร์ quest หมดไหมภายใน 7 วันนี้
星とし
และคำถามคืออันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือ quest ใช่ไหม ผมลืมบอกไปนะ ตอนนี้เวลา คือ 7 โมงวันที่ 6 เดือน 10 ยังไม่ได้นอน ว่าน่าจะมาปั่น quest สักนิดหน่อยแล้วก็ค่อยนอน ที่นี่ที่ไหนอะ ไม่เคยมาเลย เดี๋ยว อย่าเพิ่งลาก ผมขอไปเปิดก่อน
なんか見覚えが。
โย่เบนเน็ต เบนเน็ต
それに変な剣車霊。
ตัวอะไรเนี่ย
お、旅人とパイモンじゃないか。夢じゃないよな。
เออ ไม่ฝันหรอก
昨日は早めにね、旅人が。
เพื่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
こいつはここで知り合った友達なんだ。
จะดีใจที่ได้เจอนายอยู่หรอกแต่
最近すごく運がいいんだ。
ขอไปเปิดแมปก่อนได้ไหม
そうなんだ。
โอ้ กว้างเหมือนกันนะ ก็อาจจะใช้เวลาสักหน่อย อันนี้หนองคายเหรอ <laughs> รอแป๊บ ยังไม่ถึงเวลา
ใช่
ちょうどよ。
วันนี้
手下をなんだ。
ยี่แม่งมันยังไงกันแน่เนี่ยเฮีย 14%เอง
私の負けだ。銃の扱いがうまいな。
เจอตั้งนาน
どこで練習したんだ？
<laughs> ฝึกที่ไหนอย่างนั้นเหรอ วาโลกับเดลต้ายังไงล่ะ
面白い冗談ですね。
โจดันเดสเน่
冗談ですよね。
<laughs> โอ้ย แรงยังอ่ะ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
やったー。
แล้ว
と
วางชาวเมืองพื้นที่อย่างเต็มที่
お嬢様はおっしゃっています。
ああ、助かったよ。
ขอบคุณครับ
本当ところで、
ว่าแต่เจ้านกยักษ์
こちらの大きな鳥は喋るんだな。
ตัวนี้พูดฮะ
びっくりしたよ。
หยาบคายซะจริง
舞台はまだ終わってないわ。
雲が借りなく
แบ่งเลือดกันอย่างนั้นเหรอ
高き者、私は下げす。
これより演じるは荒波の再臨。
今こそ単調の。
เออแช่แข็งแช่แข็ง โอ้ย
みんなは俺が守る。
โอ้เจ้า ชนควีนแตกเลย
燃えろ。創世の術。偉業を見届けよ。
เออ <laughs> ควีนตัวแตกเลย
冒険だ。
ตรงนี้ผมยังไม่เคยเปิดเหรอ
みんながそばにいてくれれば傷。
เปิดได้ มันอาจจะมาปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้ ไม่มีอะไรหรอก
静粛に。
ใช่ไหม
無害の大地よ、流れゆく水よ、清廉の火よ、不欲の風よ。18と世界、そして20のパスを通り、紡がれた魂が生まれ落ちるため、不朽のムクロを神聖なる血肉と化せ。賢者たちよ、我が偉業を刮目せよ。
どう？よかったでしょ？
Cutscene สวยจัดจัด วันที่สองการเคลียร์ จบที่เที่ยง อ๋อ
ยิ่งอยากติดโลกเริ่มระบุ
ครับเพิ่มเลือดมาอีก1,000แล้วก็อีก1,000โอ้ หมดแล้ว เดี๋ยว <laughs> แต่แบบโอ้กินเยอะจังอะเอา85ไปก่อนนะ อย่างน้อยก็40,000แล้ว
師匠。
<laughs> อืม มันแทบจะเท่ากับไอ้ที่เราสำรวจไปเมื่อวานเลยนะ เชี่ยเก็บรายละเอียดจริงนะเนี่ยปกติกด ESC ไพมอนจะต้องออกมาแต่ตอนนี้ไพมอนไม่อยู่ ไม่ธรรมดา พี่น้องกันแต่แม่งไม่เชื่อใจกันเลย
そんなこと言わないでよ。
โอ้โห ดูน้ำเสียงนั่นดี
そんなこと言わないでよ。
อ้อมันเจ็บ
もしかしたら、私もこの機会が来るのをずっと待ってたのかもしれない。
น้ำตาไหล ก็น้ำตาไหล
お兄ちゃんの足音でさえ懐かしく感じるよ。
<laughs> จำแม้กระทั่งเสียงเท้ากับพี่เลยเหรอ
戦士、旅人であり。
น้องใช้ท่าแสงให้ดูหน่อยดิพี่อยากเห็นอะ <laughs> พี่อยากรู้ว่าอนาคตพี่จะ
これが最初の試練だね。ちょっと思いついたんだけど、
อะไรอะ
勝負してみない？お兄ちゃん、これまでの旅で、お兄ちゃんの腕が鈍ってないか確かめたいの。
เฮ้ย น่าจะถดถอยลงไปเยอะเลยล่ะ
いいよ。
ได้ <laughs> น้องขี้โกงอ่ะน้องใช้ดาบเทพอ่ะแต่ยังไม่ทันแสงอ่ะ
ホタルには負けない。
เออ เก็บไว้แพ้
いつも私が勝ってた気がするけど。
เออน่าจับได้
ホタルがそう思ってるだけでしょ。
ไม่มีแล้วละมั้ง
続きは決着がついてから話そう。
อ่า
行くよ。
เรามาลองดูกัน โอ้ น้องใช้อะไรล่ะฮะ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวหนึ่งแป๊บหนึ่งน้อง
燃やし尽くせ、
skill พี่หมด
輝くホムラよ、
อุ่นแล้วแบบ
姿を現せ。
ผมธาตุไฟพอดีไง
はっ。
อืม มันเขาปรับให้เป็นธาตุไฟอยู่แล้วหรือว่า ยังไงเพราะว่าดาบผมก็เปลี่ยนอะขอดูแฟกได้ไหม โอเคเขาเซตไว้ น้องไหวเปล่า กูห่วงตัวเองดีกว่าวะ อันแน่ <laughs> เกือบไปแล้วอ่อนให้แหละน้องอ่อนให้แม่งเดินชิวทั้งเกมเลย
もう、そっちの勝ちでいいよ。
เฮ้ครั้งนี้พี่ชนะน้องเหรอ
最初から勝つ気なかったでしょう。
ฉันว่าเธอเองก็ไม่ได้อยากชนะขนาดนั้นหรอกมั้งจริงเห็นไหมทำโดนต่อให้
あんなところで全力を出すのもおかしな話でしょ。
<laughs> เอาความลับมาทั้งหมดมาโชว์แบบนี้น่ะทำเป็นเรื่องเลยให้เป็นเรื่องใหญ่ไปหน่อยหรือเปล่า โอ้ยเหมือนก็แบบบอกว่าไม่กักของอย่างนี้ก็ไม่ระวังตัวเลยเหมือนโดนแซะ ให้พี่เหรอโอเคโอเคน้องทำเองไม่เป็นหรือเปล่าหรือว่าแค่ให้อยากให้พี่มีบทบาทเฉยๆหรือทำไม่ได้ด้วยเหตุผลบางอย่าง น้องกำลังใช้แผนให้พี่มาบุกรุกร่วมกันหรือเปล่า ระแวงไปก็เท่านั้นวะ
あれを持ってきて。あれは私のものなの。
ฮะ ไปเอาของนั้นมาเถอะ เคลมว่าเป็นเจ้าของอย่างนี้เลยเหรอ ลูมินพูดอะไรอีกอะใช่ไหมทำไมอยู่ๆถึงพูดจาเหมือนคนแปลกหน้าอีกแล้ว
あの時何があったか知りたいんでしょ。
เนี่ยจะเป็นเหตุผลที่กินชินมัน collab กับ Among Us เนี่ย
えっと。
心配しないで。後で私が知った答えをちゃんと教えてあげる。
น้องอย่างสวายเลยอะ
だから取ってきてよ。
ทำไมอะทำไมต้องพี่อะ Why me น้องไปเอาไม่ได้เหรอ เพราะอะไรอะ
なんだ
อะไร
この霧
หมอนี่มาจากไหนอะ Silent Hill เหรอ ไม่น่าใช่
ホタル
น้อง เอ้า หายไปไหนแล้ว ที่ไหน ลูมินอ้าว ที่นี่คือ เฮ้ย กลิ่นอายของอาบิส เฮ้ยโอ้โหมีคนมาช่วย คือ
ええ、午後にフラッグシップで一度お会いしましたね。覚えていてくださって光栄です。
คนภาคโกโจเหรอ <laughs> โกโจนั่นแหละ แปลว่าก็มีบางคนที่เธอรับมือไม่ได้ใช่ไหม
聞いてくれよ。どう頑張っても夜までかかるって言ってたけど、それがなんと
ถุงน่องขาด น้องผู้มีถุงน่องขาด
外に出た瞬間、長羽時があの家出猫をぶら
ヤフォだ。ちょっとこっちに。
<laughs> สุดยอด
お兄ちゃんに嘘をつくわけないでしょ。大したことないね。お兄ちゃん、あれを持ってきて。あれは私のものなの。
信じたくなかった。あの違和感や奇妙な感じを。本当だったらどんなに良かったか。たとえほんの少しの冒険でも。
ได้เวลาที่น้องจะต้องโดนโหวตออกแล้วล่ะ
ホタルじゃない。
ฉันดีใจนะ เกสเลย
星と
บริเวณที่ฉันเปิดเสา
無事今日の
ขึ้นฉันจะออกเกมทันที แล้วก็ไปเล่นรอบดึกแทน
อุ้ย เดี๋ยวนี้ตัวละครมันเดินมาหาได้ด้วยหรือ quest เหรอ โอ้ตายแล้ว
今回の
นานเกิน
Jesus เสียงตัวเราวะน่ะ โอ้ ไม่เชื่อแล้วน่ะ โอ้โหมันคำรามด้วย เฮียจริงดิสู้กับมันเหรอ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินไปอะเปล่า
渚の凛。
เกาะนี้ผมเคลียร์ไป เกือบหมดแล้วเหลือแต่ quest ยิบย่อยนิดหน่อยค่อยมาเก็บตกทีหลังแล้วกันเกาะใหม่อย่างหนองคายเราเริ่มวันที่6ใช่ไหม ตอนนี้วันที่11แล้วมีเวลาอีก2วันเราจะเคลียร์เสร็จได้ไหมเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง14เอ๊ะ หายไปไหน4 1โอ้เยี่ยมมันหา puzzle ได้แล้วต้องอย่างนี้ดิผมเคยคิดมาตลอดเลยว่าถ้าแบบถ้าเป็น puzzle อย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันไม่ตรวจให้นะเข็มทิศก็แบบแค่นิดนึงอะ อันนี้ใช่ไหม เราเข้าใจถูกใช่ไหม1อันลองคราฟมัน1อันก็ได้ มันอยู่ในนี้ ไอ้แค่ไม่ใต้ดินก็บนฟ้าเนี่ย หรือจะเชื่อ กูพลาดไปได้ยังไงอะ ไม่ประเด็นแล้วแค่สูงแค่นี้มันไม่ตรวจหาให้ด้วยนะ อยู่ๆก็เจอสักการะ กูลืมไว้อยู่ด้านล่างจริงๆสินะยินดีด้วยทุกคน เรา หามาจนครบแล้ว อย่างที่ เห็นในแชทว่าตอนแรกผมไม่คิดจะสุ่มฟินส์เลยเพราะไม่มีหอกเห็นบางคนใช้หอกเซียวเล่นได้ก็เลย น่าสนใจเพราะว่าผมหาตัวปั้นอยู่ไงตัวที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็ยังปั้นไม่หมดเลยก็จริงเอาเป็นว่าช่างเรื่องปั้นตัวไปเถอะมันก็แค่ข้ออ้างอ่ะผมก็แค่อยากจะสุ่มอ่ะ70โลอีก5โลก็ออกผมสุ่มไปอีก2โลแล้วกัน อย่าเพิ่งรีบออกนะ มากดไปเลย6 7 ขอบคุณครับขอบคุณครับอีกนิดเดียวผมก็C6ละไม่รู้สึกแปลกใจเท่าไหร่เราเหมือนเราชินชาไปแล้วไปกันต่อทุกคน โอ้โห30โล <coughs> หมดละยินดีด้วย เป็นอย่างนี้ตลอดแล้วทุกคนเลย เป็นอย่างนี้มาตลอดนั่นแหละ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร
え、ちょっと、まだ勝負が。
เฮียเราเป็นฝ่ายถอยเหรอเนี่ย เอางี้ถ้าสมมติเรา craft อันนี้แทนล่ะ เป็นเอาอันที่ใกล้เคียงกับอันเมื่อกี้ก็คืออันนี้มันคริ13 มีฟื้นฟูด้วย แต่การ craft อันเนี้ยมันไม่ได้การันตีว่ามันจะดีกว่านะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่ามันจะลงอะไร อาจจะเหี้ยกว่าเดิมด้วยก็ได้ ข้อดีคือถ้า craft อันเนี้ยมึงก็จะมีโอกาสที่จะได้คริเยอะกว่านี้ พอมันคริเยอะเนี่ยมึงก็สามารถไปใส่ flag นี้ได้ 4 ขวดเพื่อเอาอันใหม่ อันนี้เอามายอม <laughs> craft ก็ได้ เราต้องการ craft อันนี้ถ้วย 4 ขวดเจ็ดเป็ดเอ้ย <laughs> 4 ขวด 4 ขวด ถวายให้เลยนายดะ อย่าให้มีครั้งที่2เฮ้ย เป็นตัวที่ทำแฟกยากสุดๆเลย สุดยอด มึงลงป้องกัน ไม่คุณหนึ่งอัน ขอบคุณครับอัตราคีได้ไหม ขอร้องละกราบละ โอ้ ก็ได้อยู่ ยังดีกว่าลงป้องกันหรอวะ ตามสภาพครับทุกคน วันนี้วันที่ 13 เดือน 10 หรือก็คือผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตอนนี้ 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้ว ผมยังเคลียร์ไม่หมด ยังเหลืออีกประมาณก้อนใหญ่ๆตรงนี้ นะ ส่วนที่เหลือก็ อันนี้อะไรเนี่ย ยังมีตรงนี้ที่ไม่ได้ไปนะ ก็อย่างน้อยก็ เราก็เกือบเคลียร์หมดใช่ไหม เราแค่แวะไปเล่นเกมอื่นบ้างนิดหน่อยเท่านั้นเอง quest หลักเราก็เคลียร์หมดแล้ว เหลือแค่ quest ระดับตำนาน <laughs> ที่ไม่ได้ลดลงไปเลยตั้งแต่เริ่ม ความพยายามทั้งหมดที่ผมลงทุนไป ได้โมนามันการตอบแทนซึ้งใจอย่างยิ่ง ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม